ฟังก์ชัน Volume ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่พี่ๆนักลงทุนหลายคนนิยมใช้งานกันใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่บอกถึงปริมาณการซื้อและการขายอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะเอาตัวฟังก์ชัน Volume ของเราครับกับเทคนิคที่เราจะสอนในคลิปนี้ครับ มาดูไปด้วยกันครับว่าถ้าเกิดพี่ๆอะครับเจอ Volume แท่งลักษณะนี้เมื่อไหร่ หมายความว่าเป็นแท่งเทียนที่สำคัญครับ และเป็นแท่งในการกำหนดครับว่าเราจะสามารถหาจุดซื้อที่ราคาของเขามีโอกาสไปต่อได้นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหากันนะครับฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ หาหุ้นวิ่งและไปต่อนะครับ ด้วยฟังก์ชัน Volume นั่นเองนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน Volume เนี่ยก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่พี่ๆหลายคนใช้งานกันใช่ไหมครับ ในการดูแรงซื้อแรงขายนะครับ และวันนี้และในคลิปนี้ครับผมก็จะใช้ฟังก์ชัน Volume มาเป็นสัญญาณ confirm นะครับ ในช่วงที่ราคาของเขาสามารถทะลุแนวต้านได้ แล้วพี่ครับอยากหาหุ้นที่ราคาเขามีโอกาสไปต่อได้ครับ ฟังก์ชัน Volume ก็ช่วยพี่ๆได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันครับ เทคนิคซื้อหุ้นด้วย Volume นะครับ อย่างแรกเลยครับ ที่พี่ๆต้องดูกันมีอะไรกันบ้างครับ อย่างแรกเลยครับ คือการหาครับ หา Volume ขายนะครับ ที่มีลักษณะน้อยที่สุดนะครับ Volume ขายนี่คือ Volume ที่เป็นลักษณะของแท่งสีแดงนั่นเอง ในหน้าต่างนะครับกราฟในช่วงเวลานั้นนั่นเอง ตีแนวต้านขึ้นนะครับ จากตัวราคาและก็ตัว Volume นั่นเองนะครับอย่างที่สองครับ เมื่อราคาปิดนะครับ และตัว Volume ของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านได้ครับ เราสามารถพิจารณาตรงนั้นนะครับ เป็นจุดซื้อได้นั่นเองนะครับ สองสิ่งนะครับที่อยากให้พี่ๆหากันนะครับ อย่างแรกเลยครับ ตัว Volume ของเขาต้องเป็น Volume ขายที่น้อยที่สุด ในหน้าต่างหรือกราฟและช่วงเวลานั้นนะครับ ให้เราตีแนวต้านนะครับ ทั้งตัวราคาและตัว Volume เองนะครับอย่างที่สองครับ เมื่อราคาปิดของเขาครับ และตัว Volume ของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ได้ เราก็พิจารณาเป็นจุดซื้อได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ จากตัวอย่างเลยครับ พี่ๆจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ จากกราฟนี้เลยฮะ ราคาของเขามันมีการขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีแป๊บนึง โอเค ราคาเขามีการขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนถึงจุดเนี้ยครับ พี่ๆจะสังเกตเห็นได้คือตัวอะไรฮะ ตัวราคาปิดใช่ไหมฮะราคาปิดและ Volume ของเขาครับยังมีลักษณะเป็นยังไงฮะ Volume ที่น้อยนะครับ แล้วก็ราคาปิดของเขาปิดณตรงนี้ครับ เราสามารถตีเป็นลักษณะของแนวต้านแนวรับได้ เอาราคาสูงของเขาก็ตีเป็นแนวต้านนะครับ หรือราคาปิดของเขาครับ ก็ตีเป็นแนวรับนั่นเอง แต่จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่าราคาของเขาไม่เป็นไปตามทิศทางเลยฮะเขา rebound ขึ้นมานะครับ แต่เขาก็ไม่สามารถผ่านได้เขาก็มีการย่อลงมาฮะย่อลงมาแล้วก็ rebound ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งฮะจุดที่เราต้องมาพิสูจน์หรือเราดูกันครับคือแท่งนี้ใช่ไหมฮะ แท่งตรงนี้นะครับ หรือพี่ๆจะสังเกตเห็นได้ครับ ก็คือ volume ไหนฮะ คือ volume นี้นั่นเอง สองสิ่งที่เราต้องดูกันครับ คืออะไรฮะ ราคาปิดของเขาอะครับ สามารถทะลุขึ้นได้อะครับ ทะลุแนวต้านที่เราตั้งได้ แล้วก็อย่างหนึ่งอะครับ คือตัว volume ของเขาก็สามารถทะลุขึ้นได้เช่นเดียวกัน ตรงเนี้ยครับ เราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลังจากเราเข้าซื้อเรียบร้อยแล้วครับ ราคาเขาก็มีโอกาสไปต่อได้นั่นเอง เนี่ยฮะ เราไปต่อเราก็ติดตามเรื่อยๆฮะ เขาอาจจะมีขึ้นย่อบ้างนะครับ หรือถ้าเกิดพี่ๆจะขายอะครับ พี่ๆก็สามารถขายณจุดนี้ได้นะครับ จุดที่ราคาของเขาไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมได้นั่นเอง ตรงเนี้ยครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็น จุดที่ขายได้นั่นเองนะครับ หลังจากขายเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาติดตามกันอีกทีฮะ เราหานะครับในช่วงที่ volume ขายนะครับ น้อยที่สุดนั่นเอง ก็มากลับมาในช่วงนี้ใช่ไหมฮะ ในช่วงนี้จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่า volume ขายของเขาอะครับ น้อยที่สุดแล้วนั่นเอง บวกกับราคาเนี่ยครับ เราก็สามารถตีเป็นแนวต้านได้นั่นเองนะครับ ราคาของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านได้ เราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างกันต่อไปครับ ตัวอย่างอันต่อไปครับ อยากให้พี่สังเกตอย่างแรกเลยฮะ คือตัวอะไรฮะ ตัว volume นั่นเองนะครับ ตัว volume อะครับ จะเป็นลักษณะของ volume ขายใช่ไหมฮะ volume ขายจะเป็นลักษณะของแท่งสีอะไรฮะ แท่งสีแดงนั่นเอง volume ขายน้อยที่สุดนะครับ เราก็เอาราคาของเขาอะครับ หรือราคาสูงสุดของเขาตีเป็นลักษณะของแนวต้านได้ หลังจากตีแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วครับ เราติดตามฮะ ติดตามจนถึงช่วงนี้ฮะ ช่วงที่ราคาของเขาอะครับ สามารถทะลุราคาที่ เราตั้งแนวต้านไว้นั่นเองนะครับ ก็คือแท่งสีเขียวนี้นั่นเองนะครับ นอกจากที่ราคาของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านที่เราตั้งไว้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาดูด้วยกันนะครับ คืออะไรฮะ คือตัว volume นั่นเองนะครับ จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่าราคาของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านได้และที่ผมบอกครับ ตัว volume ของเขาครับ ก็ต้องสามารถทะลุได้ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือส่วนนี้ใช่ไหมฮะ สองส่วนที่เราต้องดูกันคืออะไรฮะ ราคาและ volume นั่นเองนะครับ ตัวราคาของเขาสามารถทะลุขึ้นได้และบวกกับ volume ของเขาสามารถทะลุขึ้นได้ครับ ตรงนี้เราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ หลังจากเราเข้าซื้อเรียบร้อยแล้วครับ ราคาเขาก็มีการขึ้นต่อเรื่อยๆฮะ ขึ้นต่อเรื่อยๆเลย เราก็ติดตามไปเรื่อยๆฮะ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงอีกช่วงหนึ่งของเขาคือช่วงนี้ใช่ไหมฮะ สิ่งแรกที่เราต้องมาดูกันนะครับ คือตัว volume ครับ volume นะครับที่เราจะหาครับ คือ volume ขายนั่นเอง volume ขายคือแท่งสีแดงใช่ไหมฮะ volume ขายน้อยที่สุดนะครับ บวกกับราคาของเขานั่นเองนะครับ volume ขายน้อยที่สุดนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคาของเขาครับ ราคาสูงเราตีเป็นลักษณะของแนวต้านนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดราคาของเขาไม่สามารถทะลุแนวต้านได้ เราก็ตีเป็นจุดขายได้ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดราคาของเขาครับ สามารถทะลุแนวต้านได้ครับ เราก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อเพิ่มได้นั่นเองนะครับ เนี่ยฮะ ราคาเขาไปเรื่อยๆครับ จนถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ ราคาเขาสามารถทะลุแนวต้านได้นะครับ บวกกับตัว volume ของเขาอะครับ ถ้าเกิดพี่ๆสังเกตเห็นได้นะครับ volume ของเขาก็มีลักษณะที่ อะไรฮะทะลุแท่ง volume สีแดงได้นั่นเอง ตรงนี้เราสามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปดูตัวอย่างอันต่อไปกันครับ ตัวอย่างตัวถัดไปเลยฮะที่ผมบอกครับ volume ขายยิ่งน้อยนะครับ เราก็สามารถตีเป็นแนวต้านหรือแนวรับได้นั่นเอง สิ่งแรกนะครับที่พี่ต้องดูกันคือตัว volume นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันครับ ราคาเขามีการย่อลงมาใช่ไหมฮะหลังจากย่อปุ๊บราคาเขาพยายามจะ rebound ขึ้นมาแล้ว หลังจาก rebound ขึ้นมาแล้วเราอยากหาจุดซื้อเราต้องดูอะไรฮะเริ่มแรกเลยฮะตัว volume ขายครับ volume ขายต้องเป็นลักษณะที่น้อยที่สุดนั่นเอง หลังจากน้อยที่สุดเรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูในส่วนของราคาครับ ในส่วนของราคาเนี่ยครับที่พี่จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่า ผมครับตีแนวต้านในที่ราคาสูงนั่นเอง หลังจากที่ราคาของเขาสามารถทะลุแนวต้านได้ครับ บวกกับนะครับ อันนี้เราต้องดู volume ด้วยนะครับ บวกกับตัว volume ของเขาครับ ก็สามารถทะลุแนวต้านได้เช่นเดียวกันนะครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ หลังจากเข้าซื้อเรียบร้อยแล้วครับ ราคาเขาก็มีโอกาสไปต่อไปต่อเรื่อยๆครับเจออีกรอบหนึ่งครับ คือช่วงที่อะไรครับ volume ของเขาน้อยใช่ไหมครับ บวกกับราคาของเขาครับ เราก็สามารถตีเป็นแนวต้านได้เช่นเดียวกัน ราคาตรงนี้ใช่ไหมฮะที่ราคาเขาสามารถทะลุได้ บวกกับตัว volume ที่สามารถทะลุได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็สามารถตีเป็นจุดอะไรฮะ จุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ อันนี้เข้าซื้อเพิ่มใช่ไหมฮะ ไปต่อครับ ไปต่อเรื่อยๆจนถึงช่วงนี้ฮะ ช่วงนี้เหมือนกันครับ เราเจออะไรฮะ เราเจอ volume น้อยนะครับ บวกกับราคาของเขาเราก็ตีเป็นแนวต้านได้นั่นเองนะครับ ราคาของเขาสามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ได้ เราก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ ตัวอย่างตัวถัดไปครับมาดูกันครับ ตัวอย่างนี้เลยฮะพี่จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ ราคาเขาอะครับในช่วงแรกเลยมีการ ขึ้นย่อใช่ไหมครับแต่ลักษณะของเขาก็จะเห็นนะครับว่าเป็นราคาที่เป็นลักษณะอะไรฮะ lower low ลงเรื่อยๆครับก็คือลักษณะของแนวโน้มขาลงนั่นเอง ลงไปเรื่อยๆครับจนถึงช่วงนี้ฮะพี่พี่บอกเอ๊ะช่วงนี้ก็เหมือนกันนี่ volume ของขายเขาน้อยที่สุดในช่วงนั้นใช่ไหมครับบวกกับราคาตรงนี้เราก็สามารถตีเป็นแนวต้านได้ แต่ที่ผมบอกครับถ้าเกิดราคาของเขาไม่สามารถทะลุแนวต้านที่ผมตั้งตรงนี้ได้ครับพี่ๆก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องเข้าซื้อนะครับก็รอโอกาสต่อไปฮะไปต่อเรื่อยๆครับเหมือนหนึ่งถึงช่วงนี้ฮะที่อะไรฮะ volume ขายของเขาน้อยที่สุดนั่นเองบวกกับราคาของเขาในช่วงนี้ครับเราก็ตีตรงนี้ครับเป็นแนวต้านนั่นเองหลังจากตีเป็นแนวต้านเรียบร้อยแล้วครับราคาของเขาสามารถทะลุขึ้นได้นะจุดนี้ใช่ไหมฮะราคาของเขาสามารถทะลุขึ้นได้นะครับบวกกับตัว volume ของเขาที่สามารถทะลุขึ้นได้ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับไปต่อเรื่อยๆฮะไปต่อเรื่อยๆจนถึงช่วงนี้ครับ volume น้อยเจออีกรอบหนึ่งครับเราก็สามารถตีเป็นแนวต้านได้เช่นเดียวกันหลังจากนั้นนะครับที่ราคาของเขาสามารถทะลุขึ้นได้บวกกับตัว volume ของเขาครับที่สามารถทะลุตัวแนวต้านของ volume เดิมได้ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ แล้วมาสรุปเนื้อหานะครับ เทคนิคซื้อหุ้นด้วย volume กันนะครับ อย่างแรกเลยครับ หา volume ขายน้อยที่สุดนะครับ ในหน้าต่างกราฟช่วงนั้นนั่นเอง จากนั้นนะครับ ตีแนวต้านขึ้นมานะครับ ทั้งตัวราคาและตัว volume นั่นเองนะครับ ข้อสองครับ เมื่อราคาของเขาอะครับ ปิดและตัว volume ของเขาอะครับ สามารถทะลุแนวต้านได้ เราก็สามารถพิจารณาของเขาเป็นจุดซื้อได้นั่นเองนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าสองสิ่งที่พี่ต้องดูกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ คือตัว volume ขายที่น้อยที่สุด หรือตัว volume แท่งแดงนั่นเอง แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็คือตัวราคานะครับ volume ขายที่น้อยที่สุดนะครับ ราคาของเขาหรือราคาสูงของเขาเราสามารถตีเป็นแนวต้านได้ หลังจากนั้นนะครับ ที่ราคาของเขาสามารถทะลุขึ้นมาได้นะครับ บวกกับตัว volume ด้วยนะครับ ที่ต้องสามารถทะลุแนวต้านของตัว volume ได้ครับ พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดเข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบเนื้อหาของคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ